สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผม มียาดีเสียมาบอกเพื่อนๆนะครับพี่น้อง ยาดีตัวนี้คือ เป็นยาที่ใส่สำหรับระงับการโกนนะครับ เป็นสมุนไพรใกล้บ้านครับ สมุนไพรในครัวเรือนเฮาเนี่ยนะครับก็คือ มะกรูดนะครับหาลูก แล้วก็ข่าแก่ๆนะครับ ข่าแก่ๆสี่ถึงห้าหัวนะครับ อันนี้คือ เป็นสมุนไพรสองอย่างนะครับสองชนิด นะครับ มะกรูดเฮาสิฝานเอาเฉพาะเปลือกนะครับ แล้วก็ข่าเฮาก็สิฝานเป็นเป็นแว่นเป็นแว่นนะครับ แล้วก็นำสองอย่างนี้ร่วมกัน ไปต้มนะครับแล้วก็มาดื่มครับ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดนะครับ ครับอันนี้คือเปลือกมะกรูดนะครับมะกรูดก็ต้องเอาหมากแก่ๆนะครับ หมากแก่ๆแล้วก็เพราะว่าสรรพคุณทางยาเนี่ยมันเป็นมันจะมันจะอยู่ที่หน่วยแก่นะครับ มันฝานออกเฉพาะเปลือกนะครับ นะครับ เอาเฉพาะเปลือกครับ ฝานตามถนัดเลยนะครับเด้อ แต่ว่าเน้นที่ลูกแก่ๆนะครับ เน้นเน้นที่ลูกแก่ๆเอาเฉพาะเปลือกนะครับอันนี้ รู้สึกว่าสิมีหนังจักหน่อย อันนี้เป็นสมุนไพร ที่ซอยระงับการโกนนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่นอนกลนครับ บัดนี้แฟนก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดเจ้าจั่งสิเซากลนเพิ่นว่า ก็เลยพอดี ไปพ้อญาติผู้หนึ่งนะครับเพิ่นแนะนำสมุนไพรตัวนี้แหละครับมา ผมกินเบิ่งได้สามมื้อแล้วครับรู้สึกว่าการกลนนี่เบาลงหลายครับ คืนแรกนี่รู้สึกว่าเบาลงนะครับ คืนสองคืนสามนี่เกือบสิหายแล้วครับ กาสิกินอยู่ประมาณ สี่ถึงเจ็ดมื้อนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะหายนะครับ สี่ถึงเจ็ดวันนะครับ อาการกลนเนี่ยเฮาเฮาก็สิคอยทุเลาลงแล้วกันในที่สุดก็หายนะครับบ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ อ่าเฮาสินำไปต้มต้มแล้ว อ่า เอาไป กรอกใส่ขวดไปใส่ในตู้เย็นแช่ไว้ในตู้เย็นก็ได้นะครับต้มเทื่อเดียวก็ได้เลย อ่าเฮาต้มเทื่อเดียวหรือ ถ้าเฮา ต้องการต้ม ทุกมื้อก็ได้ครับกินร้อนๆก็แฮ่งดีนะครับ จะมีสรรพคุณทางยา สูงกว่าเฮาเอาใส่ในตู้เย็นไว้นะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่อยากต้มหลายมื้อก็นำมาจำนวนเนี่ยครับห้าลูกนะครับ แล้วก็ ข่าก็หาหาซีกนะครับ หาซีกอันนี้ผมผมมีซีนะครับมันมันซีกไงผมเลยเอาซีนะครับ จำนวนซ้ำกันครับระหว่างข่ากับ มะกรูดนะครับ มะกรูดกับหาข่ากับหานะครับแต่ว่าข่าของผมมันมันหัวใหญ่นะครับผมเลยเอาซีครับ คือให้ใกล้เคียงกันเป็นเป็นเอ่อเป็นไส้ได้นะครับ บ่เกินหนึ่งอาทิตย์ครับ อาการกวนการกรนนี่ก็จะหายนะครับ ผมกินเบิ่งแล้วสามมื้อครับรู้สึกว่าอาการการกรนนี่ลดลงครับลดลงอย่างอย่างหลายเลยล่ะ ผู้นอนนำเฮาเขาก็บ่รำคาญครับเขาก็เบาหูนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดต้องการที่จะเฮ็ดกินทุกทุกเช้านะครับ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าจั่งซี้แหละครับเฮาก็ต้มกินอ่ามื้อละหัวก็ได้ครับมะกรูดหน่วยหนึ่งข่าหน่วยหนึ่งจั่งซี้ข่าหัวหนึ่งจั่งซี้ก็ได้ครับ ต่อเช้านะครับอืมยามมื้อเช้าทุกมื้อนะครับอืมเอาง่ายๆว่าเอาส่ำกันนะครับ ปริมาณส่ำกันทั้งทั้งข่าทั้งมะกรูดนะครับมะกรูดหนึ่งลูกข่าก็หนึ่งหัวนะครับ ครับอันนี้ได้แล้วครับบาดเราก็มาหั่นข่าครับ ผมจะใส่การหั่นเอานะครับ ขออภัยครับผม <laughs> บ่ได้เอาเขียงมาอืมครับข่าก็ต้องเน้นว่าข่าแก่นะครับ เพราะว่าสรรพคุณทางยานี่มันมันอยู่ที่หัวแก่นะครับสรรพคุณทางยาอยู่ที่หัวแก่นะครับ ถ้าแก่นี่สรรพคุณทางยาจะเยอะนะครับ อย่าเอาข่าอ่อนนะครับข่าอ่อนบ่ค่อยมีสรรพคุณทางยาปานใดนะครับอืมอันนี้ข่าของผมค่อนข้างแก่อย่างคักเลยครับนะครับ เน้นที่ลูกเน้นที่หัวแก่ๆนะครับหั่นบ่ต้องชิ้นน้อยปานใดก็ได้นะครับ ขอแต่ว่าให้มันเอาลงหม้อแล้วให้มันอ่าคายตัวยางมาได้นะครับบ่ต้องมาต้องสวยงามปานใดนะครับเด้อขอแต่ว่าให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นที่สามารถอุ้ยอย่างแก่เลยครับพี่น้องนี่ครับต้มต้องต้มในปริมาณที่ความร้อนนะครับต้องร้อนอีหลีเด้อครับร้อนประมาณเคี่ยวเอายาให้อยู่ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีนะครับยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีอย่าต่ำกว่ายี่สิบนาทีนะครับนี่ครับได้แล้วได้แล้วเอากลับมาใส่จานครับตักครับเอาไปใส่หม้อหนึ่งเอ่อหม้อหม้อต้มมันอันนี้สิได้หลายพอสมควรครับเพราะว่าผมเฮ็ดกินหลายมื้อนะครับครับผมเตรียมหม้อไว้แล้ว ให้เราก็บ่ต้องใส่น้ำหลายจนเกินไปนะครับ เพราะว่าคันใส่น้ำหลายจนเกินไปนี่ ตัวยามันอาจจะ ความเข้มข้นของตัวยาสิน้อยลงนะครับ นะครับพอถ่วมน้ำพอท่วม ท่วมอันนี้พอดีครับ คือยามมื้อเช้าเรากินมื้อละแก้วนะครับแต่นี่ผมเฮ็ดกินประมาณสี่มื้อเพราะว่าผมกินมาแล้วสามมื้อ มันจะได้ประมาณสี่แก้วก็บ่เต็มแก้วปานใดเด้อครับ ประมาณเลยครึ่งขึ้นมาจักหน่อยนี่แหละครับนี่แหละเรากิน นะครับจะติดไฟ นะครับ ติดไฟเอาไฟแห้งเลยเด้อครับ ผมใส่ไฟแห้งเลย บางคนเขาก็สิเอาแบบว่าไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมใส่ไฟแห้งไปเลยนะครับ ตั้งเวลาไว้แล้วครับประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ ครับ ยาตัวนี้ก็สิค่อยๆ ออกมานะครับจากมะกรูดแล้วก็ข่า เราก็ค่อยกรอกใส่ขวดแก้วไว้นะครับ ไว้ถ้ากินยามมื้อเช้าทุกเช้า นะครับ หรืออ่าถ้าเราบ่สะดวกเราก็กินยามมื้อแลงก็ได้ครับก่อนสินอนเนี่ยครับยามมื้อแลงกินข้าวแลงแล้วแต่ว่าให้กินมื้อละเทื่อนะครับ กินมื้อละเทื่อยามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลงก็ได้นะครับ แต่ว่ากินวันละหนึ่งครั้งหนึ่งแก้วนะครับ แต่สำหรับผมนี่ผมจะเน้นก่อน ก่อนจะนอนนะครับก่อนจะนอน กินข้าวแลงแล้วนะครับสิเข้านอนนี่ ผมกินก่อนสินอนนี่ สามมื้อแล้วครับผมรู้สึกว่าอาการกรนคือหายใจโล่งขึ้นนะครับ มันเทศให้หายใจโล่งขึ้น เสลดเสลดของเราก็น้อยลงนะครับเสลดน้อยลงหายใจโล่งขึ้น อาการกรนของเราก็น้อยลง นะครับ กินบ่เกินหนึ่งอาทิตย์ครับ อาการเหล่านี้ก็จะหายไป นะครับลองเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวเราต้มซะก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวมันน้ำเดือดแล้วเราจึงมาค่อยค่อยมากินครับ เพราะว่าผมจะกินหลังอาหารเย็นก่อนจะเข้านอนนะครับ แต่ว่าสมุนไพรตัวนี้บางคนเขาจะกินยามมื้อเช้า แต่ว่า ผมเนี่ยกินยามมื้อแลงเพราะว่า เน้นยาออกฤทธิ์นะครับ ยาออกฤทธิ์หลังจากกินแล้วยาออกฤทธิ์ปุ๊บเราก็นอนนะครับมันก็จะได้ผล แต่ว่าผู้เพิ่นบอกสูตรผมมาเพิ่นว่ากินยามมื้อเช้าก็ได้เพิ่นว่า แต่ว่าสำหรับผมน่ะกินยามมื้อแลงก่อนนอน นะครับ เดี๋ยวรอยาสุกกันนะครับ ครับลูกบักกูดที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเด้อ เอาไปใช้สำหรับล้างมือครับ หลังจากเรากินข้าวกินน้ำแล้วหรือ เอ่อเราต้องการทำความสะอาดมือเรานะครับ เอาไปล้างจานก็ได้นะครับบีบเอาน้ำมัน ล้างมือก็ได้ล้างจานก็ได้ครับ มีประโยชน์ครับบ่ได้ถิ่มนะครับ ถ้าเราสังเกตว่าน้ำยามันเริ่มออกมาหลายเลยนะครับเราก็หรี่ไฟนะครับ หรี่ไฟลง นะครับ เพราะว่าน้ำยาเริ่มออกมาหลายแล้วนะครับ เราก็หรี่หรี่ไฟลงให้อ่อนนะครับ ถ้าไผมีหม้อดินนะครับต้มในหม้อดินสิเป็นการดีที่สุดนะครับ แต่ว่าผมบ่มีหม้อดินครับผมก็เลยต้มแบบนี้ นะครับ ต้มหม้อดินแล้วก็มีฝาปิด สรรพคุณของยาก็สิ หลายขึ้นกว่าเก่านะครับอันนี้ผมบ่มีหม้อดิน แต่ว่าผมใส่ฝาปิดอยู่นะครับ ใส่ฝาปิดอยู่อันนี้ผม จังสีเลยนะครับ <laughs> ครับ เพราะว่าฝาปิดก็จักไปซะ ครับ ครับครบยี่สิบนาทีเลยนะครับเด้อ ยี่สิบนาทีแล้วเราก็ปิดแก๊สครับ ปิดแก๊สเราจะเห็นว่า น้ำเนี่ยมันจะลดลงพอสมควรอยู่นะครับ อันนี้ก็กินได้ประมาณสามหรือสี่มื้อครับ เพราะว่าเรากินมื้อละแก้ว นะครับ น้ำจะออกเหลืองๆจักหน่อยครับ เพราะว่าเป็นน้ำข่ากับน้ำบักกูด นะครับ หลังจากนี้เราก็สิรอให้มันอุ่นจักหน่อยนะครับ จั่งสิกรอกใส่ขวดแก้วไว้นะครับ ให้มันเย็นๆแล้วเราจั่งเอาเข้าในตู้เย็นนะครับอย่าเอาใส่ตอนร้อนนะครับ ต้องให้มันเย็นก่อนจั่งเอาใส่ตู้เย็นแต่ว่าหั้นกินกินได้ตอนอุ่นนี่ดีที่สุดนะครับ ครับพี่น้องเบิ่งปริมาณในการกินนะครับ ต่อแก้วผมใส่แก้วหูนะครับ อีกนิดหนึ่งครับ ครับพอครับ น้ำมันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าผู้ใดกรองได้ก็ก็ดีนะครับมีเครื่องกรองมี มีอ่า ตัวสำหรับกรองกากนะครับก็จะดีนะครับแต่ผมบ่กรองนะครับ <laughs> ผมเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นแก้ว ปกติก็ มันจะเลยเครื่องขึ้นมาจักหน่อยครับเกือบเกือบเกือบเต็มแก้วพุ่นละ เกือบเกือบเต็มแก้วปกติเฮานะครับ กินก่อนนอนสิดีกว่ากินตอนเช้านะครับเพราะว่าก่อนนอนเนี่ยประสิทธิภาพของยามันจะออกฤทธิ์ นะครับ ลองเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับจากผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เห็นนะครับ เพื่อนๆเผ็ดๆนะครับ ได้กินของ ข่าแล้วก็ มะกรูดนะครับร่วมกัน ควรสิกรองนะครับเด้อครับผมบ่กรองมันไม่ฝุ่นนะครับ ขออภัยครับ กรองสักก่อนนะครับจัง อ่าจังกินครับ ซอยได้เลยครับลองมั้งนะครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์คุณจะหยุดกรนนะครับ